เฮดังๆ จัดให้อีก 3 สิทธิ์ กดเงินสดได้ 5 กลุ่มนี้รับเงินเน้นๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สิทธิ์เดือนนี้กดเงินสดกระทรวงการคลังประกาศชัด ดันนโยบายแจกเงินสดช่วยเหลือคนจนและผู้สูงวัย หารือร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เพื่อผลักดันมาตรการให้จ่ายได้ทันทีในเดือนนี้ ด้านกระทรวงเกษตรเตรียมรับฟังชาวนาได้เฮแน่แล้ว บัตรคนจนจะจ่ายเพิ่ม 3,000 บาทสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออีกหลายแสนคน และมาตรการช่วยเหลือคนแก่ใหม่ จากเริ่มที่ 600 บาทจะให้เป็น 800 บาท เริ่มจากกระทรวงการคลังประกาศสานต่อนโยบายช่วยเหลือประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ด้านสบส.ประชุมไปเมื่อวานนี้ เตรียมกระตุ้นอีกเยอะนำมาด้วยนโยบายเพิ่มเงินให้คนแก่หรือคนชรา เริ่มจากที่ 600 บาท กลายเป็น 800 บาท เป็นเกณฑ์ใหม่ โดยนโยบายนี้อยู่ในขั้นตอนการหารือกับกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.อยู่นะคะ และจะสรุปผลไม่เกินสิ้นเดือนนี้ หรือในต้นเดือนหน้านะคะ และสำหรับชาวนาก็ได้เฮกันแน่แล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมรับงบประมาณ ด้านชาวนาประจำแต่ละหมู่บ้านที่ตนเองอยู่ เชื่อว่ามีการประชาคมเรื่องเงินต่างๆของชาวนาไปแล้ว แต่ยังไม่จ่าย เพราะนายจุรินทร์พูดไว้ชัดเจนว่ายังไม่มีเงินจ่ายนะคะ ด้านคลังเตรียมส่งงบประมาณให้แล้ว และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมใส่เงินเข้าธนาคารธกส.ต่อทันที โดยรับสูงสุด 20,000 บาท ตามที่มีการประชาคมก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ และสำหรับบัตรคนจนเตรียมเฮต่ออีก 2 เด้งนะคะ อีกหลายแสนคนกระทรวงการคลังยังจ่ายกลุ่มนี้ไม่หมด ก็คือเงินช่วยเหลือโควิดที่ยังจ่ายไม่ครบ 3,000 บาท หลายคนก็สงสัยเหลือเกินนะคะว่าทำไมเรายังไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย แต่เงินส่วนนี้ก็ยังไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเตรียมรับข่าวดีได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน คาดว่าตกหล่นอยู่อีกประมาณหลายแสนคนเลยนะคะ และสำหรับกลุ่มร้องทุกข์ล่าสุดก็ยังไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งก็รองบประมาณอย่างเดียว ยังไม่ประกาศอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ แต่คลังก็ได้เพียงยืนยันว่าจะไม่มีการทิ้งคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอน ยืนยันโดยนายธนกรวังบุญคงชนะ และสำหรับเงินบัตรคนจนจำนวน 500 บาท ตอนนี้ก็ได้จ่ายไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ได้นำไปรูดซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในเดือนหน้านั้นก็จะเข้าตรงในวันที่ 1 เลยนะคะ ก็จะรับอยู่ที่ 700 ถึง 800 บาทนะคะ ซึ่งก็นำไปรูดซื้อสินค้าได้ทันทีนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ไม่ต้องรองบประมาณนะคะ เพราะงบได้จัดสรรมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มคนละครึ่งนะคะ ก็เตรียมรับเงินทันทีคนละครึ่งกับทางรัฐบาล โดยให้ใช้เงินวันละ 150 บาท ห้ามทบไปใช้ในวันถัดไปนะคะ ไม่งั้นจะถูกตัดทิ้งฟรีเลยนะคะ ด้านรัฐบาลประกาศวันแล้ว ก็คือลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มนะคะ และข้อมูลล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมก็มีร้านค้าลงทะเบียนแล้วกว่า 500,000 ร้านค้าจากทั่วประเทศนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ